เกิดชาติไหนชาติไหนก็ขอให้ได้เกิดในท้องคุณแม่อีกเถิดเนี่ยเขาก็ไปขอหลวงพ่อนะหลวงพ่อก็เซ็งไม่รู้จะทำยังไงแต่เขาขอมาแล้วเนี่ยนะ อย่างนี้ก็เป็นความตั้งใจของเขา ความตั้งใจความคิดอย่างนั้นมีอันตรายร้ายแรงมากอันตรายร้ายแรงอย่างไร ถ้าเราคิดจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ซึ่งมันไม่ตรงกับความเป็นจริงและมันอันตรายเยอะเพราะมีความยึดถือมาก สมมุติเราบอกว่าเอาละ หนูนี่รักแม่มาก ขอให้ได้เกิดในท้องแม่อีกเถอะชาติหน้าเนี่ยแต่แม่ของเราเนี่ยไม่ได้ไปตามเราอยากนะไปตามกรรม สมมุติว่าแม่ของเราเนี่ยไปเกิดเป็นหมา เราอธิษฐานไว้อย่างสวยงามทีเดียวว่า ขอให้ได้เกิดในท้องแม่อีกเถอะชาติหน้าเป็นไงครับเรา เป็นลูกหมาครับ จะยอมไหมครับเนี่ย นี่มันเป็นอย่างนี้แหละพวกเราเป็นอย่างนี้เนี่ยที่ว่าโอ้ยรักกันเหลือเกินกับผู้ชายคนนี้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันอย่างนั้นอย่างนี้นี่แหละมันเลยเป็นทุกข์วนเวียนอยู่ทุกวันนี้ ฉะนั้นในชาตินี้เป็นแม่เป็นลูกกันเป็นสามีภรรยากันเป็นพี่น้องกัน จงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีแล้วก็เห็นให้ถูกต้องคิดจะจากกันซะให้เรียบร้อย นะอย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ ให้คิดเฉยๆยังไม่ต้องทิ้งให้คิดจะได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ถูกต้อง ถ้าเราไม่คิดจะจากกันเลยนี่มันจะทำผิดคิดผิดแล้วก็พูดผิดไปเรื่อยแต่ถ้าคิดว่าเออเราอยู่ด้วยกันไม่นานสักหน่อยจะจากกันแล้ว คำพูดจะดีไหมครับ ดีมากเห็นหน้าแม่โอ้ย เดี๋ยวแม่ก็จากเราไปแล้วเป็นไง จะกล้าว่าแม่สักคำไหม ไม่ตอนนี้แกมีชีวิตอยู่ให้แกบ่นไปเถอะถ้าแกอยู่ในโรงแกคงบ่นไม่ได้แล้วแน่เห็นไหม นี่พอมีความเห็นถูกคิดถูกเนี่ยวาจามันก็จะดี การกระทำก็จะดีอื่นๆก็จะถูกต้องไปด้วย นะแต่พวกเราโดยทั่วไปเนี่ย เริ่มต้นจากความเห็นก็ผิดก่อนความคิดก็ผิดคิดจะเอาด้วยอย่างนั้นอย่างนี้คิดว่าเรามีสิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ เสร็จแล้วเป็นไงครับคำพูดก็มีแต่เถียงกันทะเลาะเบาะแว้งกันการกระทำก็ผิดไปหมดก็เลยเป็นทุกข์อยู่ นี่นะให้ท่านทั้งหลายรู้จักความคิดที่ถูกต้องข้อที่หนึ่งคือ เนกขัมมะสังกัปปะ คิดจะออกแต่ไม่ต้องออกจริงให้คิดเฉยๆคิดจะออกจากโลก แต่ว่าคนเราออกจากโลกไม่ใช่ไปกระโดดออกหรือหนีไป ให้ละความยึดมั่นถือมั่นในโลก ทีนี้ความคิดที่ถูกต้องก็คือคิดจะออกแต่ไม่ต้องออกจริงให้คิดเฉยๆแล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับโลกด้วยปัญญา นะ บางคนก็เบื่อโลกเหมือนกันนะแล้วก็คิดจะออกแล้วไปทำจริงซะด้วยอย่างนี้ผิดเอ้าทำจริงทำไมผิดมันผิดเพราะว่ามันไม่ถูก ต้องมีสัมมาทิฏฐิด้วยเราอยู่ในโลกเนี่ย มีพ่อมีแม่ต้องรับผิดชอบไม่ใช่คิดจะทิ้งก็ทิ้งจริงๆนะ เมื่อถึงเวลาทิ้งก็ค่อยทิ้งตอนนี้ให้ทำหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยปัญญานี่อย่างนี้ทำนองนี้นะครับ นี่สัมมาสังกัปปะข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเนกขัมมะสังกัปปะ